รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับสวัสดีเจอกลับมาพบกันแล้วนะครับกับรายการนิทานอาเซียน รายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับด้วยคำถามที่ชวนให้คิดสนุกสนุกนะครับว่าจริงหรือไม่จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะครับน้องๆครับพิธีกรคู่ของพี่ต้นนะครับ <laughs> แม่เจ้าเดิมจริงๆครับพี่แก้วครับสวัสดีจ้า น้องๆครับวันนี้ที่แก้วนี่ของวิเศษจริงๆเป็นหมวกมีชีวิตสั่งได้ครับ หมวกมีชีวิตสั่งได้โมหรือเปล่าหมวกใบนี้ใบธรรมดาเนี่ยนะฮะ <laughs> จะสั่งได้จะฟังภาษาคนได้เหรอฮะฮะไม่เชื่อนะอ้าวจงลองดูไว้ที่ปลายมือดู จงเข้ามาที่หัว โอ้เป็นไงล่ะสุดยอดเลยเนี่ยเฮ้ยเข้ามาที่หัวด้วยจริงๆเลยเฮ้ยทำได้ยังไงอ่ะโอ้ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยฮะแต่พี่ต้นว่านะครับเรื่องนี้นะครับโอ้ย ยังไม่อึ้งทึ่งแปลกเท่ากับเรื่องที่พี่ต้นนำมาในวันนี้ครับเพราะว่าเรื่องราวของพี่ต้นครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องอึ้งทึ่งแปลกยิ่งกว่าครับเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศฟิลิปปินส์ครับ เขามีเมนูสุดแปลกนะครับนั่นก็คือสตูค้างคาวครับเพราะเขาเชื่อว่าค้างคาวเนี่ยนะครับเป็นยาโดปนะครับแล้วเป็นเนื้อราชันของทั้งปวงเลยนะครับเขาเลยเอามาทำเป็นซุปนะครับแหมเขาก็จะเคี่ยวเคี่ยวให้เข้มข้นนะครับกลายเป็นสตูด้วยนะครับน้องๆพี่ต้นมีคำถามนะครับถามว่าน้องๆคิดว่าเรื่องนี้ จริงหรือไม่ครับ อุ้ยอุ้ย ค้างคาวเนี่ยเราจะกินได้จริงตอนเนี้ย <laughs> น้องๆครับถ้าอยากจะรู้คำตอบเหมือนพี่แก้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังนิทานอาเซียนนะครับเกี่ยวกับประเทศฟิลิปปินส์กันก่อนนะครับเรื่องกำเนิดค้างคาวนะครับเสร็จแล้วไปพบกับพี่ปอมครับในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนวันนี้พับค้างคาวกันเลยครับ <laughs> และกลับมาช่วงหน้าครับเราจะมาฟังกันว่าเรื่องที่เราคุยวันนี้นั้นจริงหรือไม่ ไปชมนิทานเลยครับตัวเลยจ้า ของข่าวกินได้เหรอต้องไปดู
นิทานอาเซียน ประเทศฟิลิปปินส์ เรื่องกำเนิดค้างคาว นานมาแล้ว มีแมวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า ทุกวันแมวจะจับนกกินเป็นอาหารจนอิ่ม เหลือแต่ขนกองเอาไว้มากมายก่ายกอง อยู่มาวันหนึ่ง แมวก็เห็นหนูวิ่งผ่านมา มันตะปบไว้ได้ แต่ว่ามันยังรู้สึกอิ่ม จึงคิดว่าจะเอาหนูตัวเนี้ยกินเป็นอาหารตอนเย็นแทน มันจึงวางหนูเอาไว้บนกองขนนก หนูตัวนั้นเพียงแต่สลบไปยังไม่ตาย พอหนูรู้สึกตัวก็ขยับตัวจะคลานกลับไปที่รัง เมื่อขยับตัวได้ ก็รู้สึกประหลาดใจ เพราะที่แขนทั้งสองข้างของหนูนั้น มีขนนกติดเต็มไปหมด ไม่ว่ามันจะแกะยังไงมันก็แกะไม่ออก เจ้าหนูจึงลองขยับแขนดู ปรากฏว่าปีกขนนกนั้น ทำให้มันบินไปในท้องฟ้าได้เหมือนนก มันดีใจมากที่บินได้เหมือนนก เมื่อรู้ว่าตัวเองบินได้ มันจึงบินไปที่กลุ่มนกเพื่อที่จะขออยู่กับนก และขอแต่งงานกับนางนก แต่ฝันของมันก็ต้องสลาย เมื่อนางนกบอกว่า ฉันไม่แต่งงานกับเธอหรอก รูปร่างเธอน่าเกลียดเหมือนหนูจริงๆ เมื่อมันได้ฟังแบบนี้ เจ้าหนูมีปีกจึงบินกลับไปหาฝูงหนู มันขออยู่กับพวกหนู แต่เหล่าฝูงหนูพากันขับไล่หนูมีปีกไม่ให้อยู่ด้วย เพราะรูปร่างของมันแปลกประหลาด นกก็ไม่ใช่ หนูก็ไม่เชิง เจ้าหนูมีปีกรู้สึกว่าอับอายยิ่งนัก ที่ตนไม่เป็นที่ยอมรับของทั้งหนูและนก เฮ้ย ออกไปเลย เจ้าหนูอับอายมาก เวลากลางวันมันจะซ่อนตัวไม่ให้ใครเห็น แต่จะออกหากินในเวลากลางคืนแทน เป็นอยู่อย่างนี้นานแสนนาน เมื่อวันเวลาผ่านไป รูปร่างหน้าตาของมันก็เปลี่ยนไป กลายเป็นสัตว์ออกหากินเฉพาะตอนกลางคืน ปัจจุบันเราเรียกหนูมีปีกนี้ว่า ค้างคาว
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ปอมในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนนะครับ วันนี้เราไปฟังนิทานเรื่องกำเนิดค้างคาวมาแล้วนะครับ พี่ปอมก็เลยคิดอยากจะพับค้างคาวขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าเราเริ่มต้นจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส เริ่มพับกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก ให้พับเป็นรูป สามเหลี่ยม จากนั้นนะครับ เราจะเอาขอบยาวๆด้านบนเนี่ยพับทบลงมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้เหลือมุม ด้านล่างไว้ด้วย น้องๆเดาออกแล้วใช่ไหมครับ นี่ก็คือปีกของค้างคาวนั่นเอง จากนั้นนะครับ ให้เราพับปีกนะครับ พับทบมา ปีกซ้ายก็พับทบมาทางขวาก่อน แล้วก็พับทบไปคือกลับไปด้านเดิม ส่วนปีกขวา ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ พับทบมา ทางด้านซ้ายก่อน แล้วก็พับทบไปกลับคืนด้านเดิม คราวนี้ เราพลิกกลับด้าน สำหรับส่วนหัวของค้างคาวตรงนี้นะครับ เราใช้วิธี พลิกขอบด้านบนลงมานะครับ เล็กน้อย เห็นไหมครับว่าจะมีกระดาษส่วนหนึ่งโน้มตามมานะครับ ให้เรา กดลงไป นะครับ เพราะฉะนั้น พื้นที่สามเหลี่ยมเล็กๆที่เราได้มาใหม่นี้ก็จะกลายเป็น หูของค้างคาวโดยอัตโนมัติ ถ้าน้องๆอยากได้ขานะครับ อาจจะพับขอบ ด้านล่าง เข้ามา ทำเป็นขาสองข้างก็ได้ อันนี้แล้วแต่จินตนาการนะครับ สุดท้ายแล้วเราอาจจะเติม ตาให้กับค้างคาว เติมตาเสร็จเรียบร้อยสองข้างก็เป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับค้างคาวของเรา ดูน่ารักหรือว่าน่ากลัว นะครับ แต่หวังว่าคงจะถูกใจน้องๆนะครับสำหรับวันนี้ สัปดาห์หน้ามาพบกับพี่ปอมกันใหม่นะครับ ในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โหเด็กๆสนุกจังเลยใช่ในจานิทานของเรา แหมดูจากลักษณะแล้วสนุกจริงๆนะครับแน่นอนครับรายการของเรานะครับนอกจากที่จะมีนิทานสนุกสนุกแล้วนะจ๊ะเรายังมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประเทศอาเซียนด้วยนะจ๊ะในช่วงของที่สมพงษ์เลยจ้ะโอ้ยถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยนะครับแล้วอย่าลืมนะจ๊ะไปสนุกกันต่อกับการประดิษฐ์ของเล่นกับที่โน่นในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นวันนี้น้องๆจะได้ทำตราหนึกกัน <laughs> น่าสนุกจังเลยถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปชมกันเลยครับตื่นเลยจ้า อยากทำตราหนึกจริงเอ้ย
เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์หรือฟิลิปปินส์เป็นประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกทิศเหนือและทิศตะวันตกติดกับทะเลจีนใต้ ทิศใต้และทิศตะวันออก ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก พื้นที่ มีประมาณ 300,000 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยหมู่เกาะใหญ่3หมู่เกาะคือ ลูซอน วิสายา และนินดาเนา ประเทศมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของประเทศสมาชิกอาเซียน เมืองหลวงชื่อว่า มะนิลา ธงชาติฟิลิปปินส์ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านซ้ายของธงมีรูปสามเหลี่ยมสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์และความสงบสุข ภายในรูปสามเหลี่ยมมีสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์ รัศมี8แฉก หมายถึง8จังหวัดแรกของประเทศ ล้อมรอบด้วยดาว5แฉก3ดวงซึ่งหมายถึงพื้นที่ที่ประเทศแบ่งเป็น3ส่วน อยู่ตรงมุมของรูปสามเหลี่ยม ส่วนนอกของสามเหลี่ยมแบ่งออกเป็น2ส่วนในแนวนอน ส่วนบนนี่สีน้ำเงิน หมายถึงสันติภาพ สัจจะและความยุติธรรมนะจ๊ะ ส่วนล่างเนี่ยนี่สีแดงหมายถึงความรักชาติและความมีคุณค่า การปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข แบ่งเขตการปกครองออกเป็น80จังหวัดเลยแล้วก็มีทั้งหมด17เขต138เมือง
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ ปลาหมึก
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น พี่โม่จะมาสอนทำปลาหมึกยักษ์ค่ะ จากเศษผ้านะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตัวปลาหมึกนะคะ มีตา แล้วก็มีหนวดปลาหมึกด้วย ของที่ต้องเตรียมวันนี้ก็จะมีผ้าค่ะสองสี แล้วก็ใยสังเคราะห์ค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ เราจะตัดผ้าเป็นตัวปลาหมึกก่อนค่ะ เราก็จะวาดวงกลมบนผ้าก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งตรงปลายไว้ให้เปิด เพื่อเราจะใส่ใยสังเคราะห์แล้วก็เป็นปากปลาหมึกด้วย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัดค่ะ ตัดตามแนวเส้นที่เราร่างไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือหัวปลาหมึก ต่อไปเราก็จะเย็บ ทีนี้ตอนเย็บเราจะต้องประกบด้านค่ะ เอากลับด้านสองด้านที่เป็นด้านนอกของผ้าออกมา เดี๋ยวเราเย็บตามรอยนี้เลยค่ะ เริ่มจากตรงปลายตรงปากของปลาหมึกเลยค่ะ แล้วก็เดินเส้นไปเรื่อยๆ ตามแนวให้ห่างจากขอบสักประมาณครึ่งเซนค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะกลับด้านนะคะ ผ้าให้ออก ให้ด้านหน้าของผ้าออกมา ขั้นต่อไปเราก็จะใส่ใยสังเคราะห์ข้างในนะคะ เราจะใส่ให้พองนิดนึงนะคะ เราจะเห็นว่าเหมือนหมอนใบเล็กๆค่ะ ประมาณแบบนี้ นี่ค่ะ นี่จะเป็นหัวปลาหมึกแล้วค่ะ ทีนี้เราจะตัดหนวดปลาหมึกเป็นเส้นๆ เป็นผ้าแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ ให้เป็นเส้นยาวสั้นไม่ต้องเท่ากันค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเรามาเย็บตรงปลายนี้เพื่อปิดหนวดนะคะ เราเอาหนวดเส้นที่หนึ่งใส่ลงไปข้างในเลยค่ะ แล้วก็เย็บปิดเลย พอเราเย็บได้ครบ8หนวดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเลือกตาค่ะ เพื่อเอามาติด เอาละได้2เม็ดนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาติดที่ตานะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ปลาหมึกแบบนี้นะคะ มีหนวด8เส้น วันนี้พี่โม่มีตัวที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ออกมา น่ารักไหมคะทำง่ายด้วยค่ะใช้ผ้าเศษผ้านะคะแล้วก็ ใยสังเคราะห์นิดเดียว เย็บเป็นตัวปลาหมึกออกมาเลยค่ะ สำหรับน้องๆที่มีของใช้แล้ว สามารถเก็บมาแล้วก็มาทำของเล่นนะคะเพื่อช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด วันนี้เวลาหมดแล้วพบกับพี่โม่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
โอ้โหน้องๆครับที่ต้นยังมีนิทานสนุกสนุกให้ฟังอีกเยอะเลยนะจ๊ะโอ้โหถ้าพร้อมกันอย่างนี้แล้วก็ไปชมนิทานกันเลยครับตัวเลยจ้า เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน หมายความว่า ความพยายามเก็บหอมรอมริบเก็บเล็กผสมน้อยจนสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เบี้ยในที่นี้นะจ๊ะก็หมายถึงเบี้ยจันทร์ ซึ่งเป็นเงินตราในสมัยโบราณเวลาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าการตามตลาดเนี่ย อาจมีคนทำเบี้ยตกไว้แต่ไม่มีใครสนใจเพราะมีราคาต่ำ ในทางกลับกันหากเก็บสะสมเบี้ยไว้จำนวนมากๆก็อาจจะกลายเป็นสิ่งมีค่าขึ้นมาได้นะจ๊ะ จับปลาสองมือหมายความว่า ผู้ที่มุ่งหวังอยากได้สิ่งใดหรือทำการใดๆทีเดียวพร้อมกันทั้งสองอย่างโดยไม่คำนึงถึงความสามารถของตนว่าจะทำได้หรือไม่ มักใช้ในความหมายทางลบ ธรรมชาติของปลานะจ๊ะก็จะมีผิวลื่นจับได้ยาก หากจะจับให้มั่นเนี่ยจ๊ะต้องใช้มือทั้งสองข้างช่วยประคองไว้ แต่หากโลภมากนะจ๊ะน้องๆจับปลาพร้อมกันสองตัวในคราวเดียวก็อาจจะหลุดมือไปเลยจ้ะ ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ หมายความว่า ให้พิจารณาลักษณะบุคคลหรือสิ่งของต่างๆ คำว่าดูช้างให้ดูหางเนี่ยเป็นสำนวนเก่าแก่เลยนะจ๊ะ ที่มาจากเรื่องเล่าว่าเมื่อช้างพังตกลูกเป็นช้างเผือก มันจะพยายามย้อมกายลูกให้เป็นสีนิลโดยใช้โคลนดำและใบไม้ แต่ที่ปลายหางเนี่ยจะย้อมนิลไม่ติด จึงเป็นจุดสังเกตว่าช้างเผือกนั้นเป็นช้างเผือกหรือไม่ หรือบางตำรากล่าวว่า หางของช้างที่ดีต้องเป็นพวง ไม่ลีบแบน สำนวนนี้ใช้ในบริบทของการเลือกคู่ครอง โดยฝ่ายชายนะจ๊ะจะสังเกตหญิงสาวจากมารดาของนางหากมารดามีกิริยามารยาทที่ดีแล้วลูกสาวก็จะได้รับแบบอย่างที่ดีตามไปพร้อมด้วยเช่นกัน ทำนาบนหลังคนหมายความว่า ผู้ที่คิดแสวงหาผลกำไรหรือผลประโยชน์โดยการเบียดเบียนผู้อื่นอย่างไร้ความเมตตา เป็นสำนวนโบราณ เนื่องจากในสมัยก่อนพ่อค้าคนกลางจะติดต่อซื้อข้าวจากชาวนาในราคาถูกแต่เอาไปขายต่อในราคาแพงโดยที่ตนไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไร
มักใช้ในบริบทของการเอารัดเอาเปรียบจากผู้ที่มีฐานะสูงกว่า เช่น การเก็บดอกเบี้ยโหดเป็นต้น ยื่นหมูยื่นแมว หมายความว่า แลกเปลี่ยนโดยต่างฝ่ายต่างมอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แก่กัน ในเวลาเดียวกัน เพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน มักใช้ในบริบทของการส่งมอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สำคัญ จึงต้องตั้งเงื่อนไขอย่างรัดกุมนะจ๊ะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะอาจจะเกิดขึ้นได้
กลับมาทบช่วงสุดท้ายกันละจ้า โอ้พี่ต้นตกลงเนี่ยเนาะ ศิลปินเนี่ยเขามีเมนูสุดแปลกนั่นก็คือสตูค้างคาวจริงหรือเปล่าโอ้โหสำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องไม่จริงครับโอ้โห ว่าแล้วไม่จริงหรอกครับโท เพราะว่าสตูค้างคาวเนี่ยนะครับมีกินกันจริงนะครับแต่เป็นอาหารของประเทศเวียดนามครับน้องๆแต่น้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะเลียนแบบเนี่ยไม่ได้นะครับอย่าไปทำนะครับเพราะว่าค้างคาวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ ถือว่าสกปรกมากนะครับใช่เพราะค้างคาวเนี่ยเชื้อโรคเยอะมากกินเข้าไปอาจตายได้อย่าทำเลียนแบบนะจ๊ะแหมโอ้ยแล้วก็น้องๆครับฟังนิทานของเราไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับน้องๆครับแม่ไปเล่าให้เพื่อนฟังกันด้วยนะครับเพราะว่านอกจากที่เราจะแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นด้วยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการทบทวนในสิ่งที่เราได้อ่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับนิทานไปในตัวด้วยนะครับดังนั้นเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับโอ้โห เนี่ยเรียกว่าเป็นการช่วยเหลือแบ่งปันกันด้วยนะจ๊ะเอ้า ของซีนานแล้วจ้ะ <laughs> นั่นก็คือช่วงของนิทานแจกซีนานแล้วและนิทานที่จะแจกในวันนี้ก็คือติ้ง นี่ครับเรื่อง ความดีของพอใจนะครับเป็นชุดรางวัลแว่นแก้วนะครับครั้งที่10นะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับและเล่นต่อไปติ้งเรื่องกวางน้อยยอดกตัญญูนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กมากๆครับที่มอบให้กับเราอีกเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับขอบคุณเจ้าเล่นต่อไป ติ้ง โอ้โห เรื่องนี้น้องๆต้องอยากได้กันอย่างแน่นอนครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับโฉมงามกับเจ้าชายอสูรครับเป็นหนังสือที่มีแผ่นซีดีด้วยนะครับโอ้โห น้องๆเอากลับไปอ่านนี่สนุกสนานเลยนะครับต้องขอขอบคุณบริษัท C Education จำกัดมากนะครับที่มอบให้กับเราครับขอบคุณมากครับเล่นต่อไป ติ้งนี่ครับ เรื่องนี้เลยครับเป็นเรื่องนิทานอีสปปั้นฝันนะครับตอนกบเลือกนายนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณจ้า และเรื่องสุดท้ายที่จะแจกกันตอนในวันนี้ก็คือติ้ง ร้อยแหล่งโลกดึกดำบรรพ์นะครับเป็นเล่มที่3นะครับแหมน้องๆก็เอาไปอ่านได้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัทสกายบุ๊กจำกัดด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะเจ๊ะ โอ้น้องๆคนไหนอยากจะร่วมสนุกนะครับก็ง่ายๆนะจ๊ะเล่านิทานแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปอัพที่เฟซบุ๊กของเราได้นะจ๊ะและน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราก็ไปกดไลค์กันได้นะจ๊ะจะได้มีเพื่อนเยอะๆเลยเนาะ <laughs> เอ้าวันนี้เรายังคงจะมีกระเป๋าแจกกันอยู่นะจ๊ะเพราะคนแจกกระเป๋านารอแล้วนั่นก็คือทีโน่ขอเสียงต่อหนึ่งต้อนรับทีโน่นะจ๊ะพี่โม่ครับมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่นะคะ
ครับ
นี่อะไรคะพี่แก้ว
กระเป๋าครับกระเป๋า
นี่กระเป๋าธรรมดาใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่โม่จะเสกให้เป็นกระเป๋าวิเศษนะคะ
ครับ โอ้จริงเหรอครับลองดูครับหนึ่ง
ติ้ง
โอ้ย
กระเป๋านิทานอาเซียนค่ะ
โอ้โห
<laughs> อยากได้ไหมล่ะ
ตกใจมากเลยครับ โอ
<laughs> มีหลายสีนะคะพี่ต้น
้ ครับ โอ
อยากได้สักใบไหมคะ
้ พี่ต้นนะครับเคยตอบไปแล้วครับทางทีมงานบอกว่าอย่าเลยครับไม่ให้ครับ <laughs> มอบให้แต่น้องๆครับเฮ้อน้องๆที่อยากจะร่วมสนุกต้องทำยังไงครับที่โน่ครับ
<laughs> ง่ายๆเลยค่ะทำของเล่นจากที่บ้านนะคะทำของจากวัสดุเหลือใช้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาที่
ครับ ครับ
Facebook นะคะก็จะได้กระเป๋านี้ไปที่บ้านเลยค่ะส่งมาให้ที่บ้าน
โอ้โห ส่งถึงด้านด้วยอ๋อ น้องๆคนไหนอยากจะได้ก็มาร่วมสนุกกันนะจ๊ะเอ้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วจ้ะลากันไปก่อนแล้วนะจ๊ะพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียนลาไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนหน้านะจ๊ะทดกับนิทานของประเทศฟิลิปปินส์เรื่องกำเนิดกบเฮ้ยไปดูกันนะจ๊ะว่ากบอกกำเนิดยังไง <laughs> และช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนนะจ๊ะที่ตอนนะจ๊ะจะมาสอนทัดรูปหัวใจโอ้ยหวานเดี๋ยวจริงเลยโอ้ยแล้วเกณฑ์ความรู้อาเซียนนะจ๊ะยังเป็นความรู้เกี่ยวกับประเทศฟิลิปปินส์เหมือนเดิมจ้ะและใครที่ชอบการประดิษฐ์ของเล่นกับที่โน่เราจะมาทำแก้วกระต่ายกันโอ้ยอย่าลืมอย่าท้าชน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 